ประเทศไทยจะก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยโดยสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากมีผู้สูงอายุกว่า สิบสี่จุดสี่ ล้านคน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ ของประชากรทั้งหมด และสวนทางกับเด็กเกิด ผลการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบผู้สูงอายุประมาณ หก ล้านคนที่สามารถดูแลตนเองได้ และมีผู้สูงอายุที่สุขภาพไม่ดี เจ็บป่วยเรื้อรัง นอนติดเตียง ติดบ้าน ที่ต้องพึ่งพาคนอื่นให้ช่วยดูแลมากกว่า หนึ่ง ล้านคน และคาดการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีผู้สูงอายุสุขภาพไม่ดี ต้องพึ่งพาผู้อื่นเพิ่มขึ้น สองจุดหก ล้านคน และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ประเทศไทยเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอด จะมีประชากรสูงอายุร้อยละ ยี่สิบแปด ของประชากรทั้งหมด ดังนั้น รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการเร่งรัดพัฒนาและปฏิรูประบบบริการสุขภาพผู้สูงอายุ ให้มีความพร้อมทางด้านการบริบาล การรักษาพยาบาลที่บ้านและในชุมชน และการดูแลสุขภาพตนเอง ในระบบสุขภาพปฐมภูมิเชิงนวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพได้มาตรฐานการจัดตั้งสถานชีวาภิบาลในชุมชนและองค์กรศาสนาจึงเป็นกลไกและนวัตกรรมที่สำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดระบบการบริบาล การรักษาพยาบาลที่บ้านและในชุมชน การดูแลสุขภาพพระสงฆ์ผู้สูงอายุ ประชากรกลุ่มเปราะบางที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเมื่อเข้าสู่ระยะสุดท้ายของชีวิต ก็ได้รับการดูแลช่วยเหลือให้เผชิญกับความตายอย่างสงบ ให้ตายดี ไปดีสู่สุคติ Good Death อย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ภายใต้วัฒนธรรม สังคม ช่วยเหลือเกื้อกูล เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กุฏิชีวาภิบาลและสถานชีวาภิบาลพุทธบุตรสวนเวฬุวัน อุดรธานี ได้จัดตั้งและเร่งรัดพัฒนาให้ได้มาตรฐานชีวาภิบาลต้นแบบ อุบาสิกาใจทิพย์ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย เป็นกรณีศึกษาให้ทีมเยี่ยมบ้าน ได้ค้นพบเมตตาด้านการดูแลมิติจิตใจ จิตวิญญาณ Spiritual Care ของพระอาจารย์ประธานสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรมพุทธบุตรสวนเวฬุวัน และเมื่อทีมแพทย์พยาบาลได้กราบเรียนถึงนโยบายเร่งรัดจัดตั้งชีวาภิบาลต้นแบบเพื่ออภิบาลสงฆ์อาพาธและดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง กลุ่มเปราะบางที่ครอบครัวไม่สามารถดูแลได้ พระคุณเจ้า พระอาจารย์สมบูรณ์ปวโร ได้เมตตาตอบรับการให้อาคาร สถานที่ และสนับสนุนสาธารณูปโภคที่จำเป็น เพื่อให้สามารถจัดตั้งชีวาภิบาลได้ และเมตตาให้ดำเนินการทันที โดยไม่ต้องรอว่าให้ทุกอย่างพร้อมถึงดำเนินการ พระอาจารย์ได้เมตตาอนุเคราะห์ในทุกประเด็น และหาทางออกให้เมื่อพบปัญหาในการพัฒนาและการดำเนินงาน ได้ให้โอกาสให้กำลังใจกับคณะทำงาน โดยให้โอวาทว่า
โครงการของโยมแม่เป็นโครงการที่มีประโยชน์ สามารถช่วยเพื่อนมนุษย์ในยามที่ลำบาก ขาดที่พึ่ง เราก็ให้ด้วยธรรมของพระเจ้า เราก็ได้สร้างบุญมหาศาล
สถานชีวาภิบาลพุทธบุตรสวนเวฬุวันอุดรธานี เริ่มเปิดให้บริการเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีศักยภาพและขอบข่ายให้บริการดังนี้ หนึ่ง เปิดให้บริการกุฏิชีวาภิบาล สามเตียง สามกุฏิ กุฏิอภิบาลสงฆ์ที่ป่วยหนัก หนึ่งกุฏิ สองเตียง โดยมีพระคิลานุปถากเป็นผู้ดูแลไม่อนุญาตให้ญาติโยมผู้หญิงนอนเฝ้าดูแลพระสงฆ์ สอง เปิดให้บริการดูแลประชาชน อุบาสก อุบาสิกา แปดเตียง สี่เรือนชีวาภิบาล ชายมีสี่เตียง หญิงมีสี่เตียง บริจาคบริการรับส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลอุดรธานี เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง และมีข้อจำกัดในการจัดบริการดูแลต่อเนื่องที่บ้าน โฮมวอร์ด สาม มีระบบบริการที่มีผู้ดูแลประจำ ซี จี หรือ Caregiver ผ่านการอบรมจากกรมอนามัย สี่ มีระบบการติดตามเยี่ยมดูแลต่อเนื่อง สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โดยทีมแพทย์สหสาขาจากโรงพยาบาลอุดรธานี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชียงยืน ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ ห้า มีระบบติดตามดูแลต่อเนื่องทันที เมื่อมีความจำเป็น หรือการเปลี่ยนแปลงแย่ลง โดยทีมพยาบาลเยี่ยมบ้าน Community Nursing Round ทุกวัน และรับปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หก มีระบบสนับสนุนยา เวชภัณฑ์ อุปกรณ์การดูแลต่อเนื่องที่จำเป็น อย่างเพียงพอจากโรงพยาบาลอุดรธานี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชียงยืน เจ็ด มีระบบดูแลด้านมิติจิตใจ จิตวิญญาณ Spiritual Care เพื่อบรรลุเป้าหมาย Good Death อยู่สบาย ใจสงบ เคารพศักดิ์ศรี โดยเมตตาจากพระอาจารย์สมบูรณ์ปวโร
พระพุทธเจ้าใช้อำนาจสมาธิภาวนาเนี่ยพระเจ้าก็จึงไม่ทรมานจาก เวทนาทางกายนั้น
สถานชีวาภิบาลพุทธบุตรสวนเวฬุวันอุดรธานี ได้รับการรับรองมาตรฐานชีวาภิบาลในชุมชน และองค์กรศาสนาระดับ เอ ประเภทรับไว้ค้างคืน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการร่วมมาตรา สาม ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังของพุทธานุภาพและเมตตาธรรมของพระคุณเจ้า พระอาจารย์สมบูรณ์ปวโร ประธานสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวัน
เริ่มต้นเลยการสร้างสถานปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวันขึ้นมาเพื่ออนุเคราะห์เทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายผู้มีบุญร่วมกันในอัตภาพนี้
พร้อมด้วยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชียงยืน ประชาชนชาวตำบลเชียงยืน ทีมโรงพยาบาลอุดรธานี และมูลนิธิพุทธบุตรสวนเวฬุวัน จะส่งผลให้สถานชีวาภิบาลพุทธบุตรสวนเวฬุวันอุดรธานีแห่งนี้ เป็นต้นแบบของการส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมสังคม ช่วยเหลือเกื้อกูลและการใช้เมตตาธรรมช่วยเหลือค้ำจุนโลกได้อย่างยั่งยืนตลอดกาลนาน เรายังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบสุขภาพสถานชีวาภิบาลให้รองรับต่อความต้องการของประชาชนให้ดีที่สุด เพื่อประชาชนมีสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขต่อไป
หากสวนเวฬุวันไม่มีคนมา ใช้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วหมดผู้ประพฤติธรรมแล้วเนี่ย โยมแม่ก็ยังสามารถเอาไปทำเป็นสถานชีวาภิบาลของโรงพยาบาลอุดรธานีตลอดไปได้เลยโยมแม่นะ